จาก episode ที่แล้วที่บอกว่าซอฟต์แวร์ไม่มีวันเสร็จ สิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือการมี iteration หรือการทำซ้ำซอฟต์แวร์เราเรื่อยๆ แต่ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่คนมักจะคิดกันก็คือว่า เมื่อเรามีการทยอยออกฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่บ่อยๆ หรือมีการทำ Agile ในองค์กรเรา มันแปลว่าเรามี iteration แล้ว อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่มันส่งผลต่อการพัฒนา Product เพื่อลูกค้าหรือเพื่อ User ที่แท้จริงที่มักจะเห็นได้บ่อยมากๆ และก็เลยอยากชวนทุกคนมาเมาส์ในเรื่องนี้กันใน Ep นี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา Product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็ Ep นี้ต่อเนื่องจาก Ep ที่แล้วอีกเล็กน้อยนะฮะ Ep ที่แล้วเนี่ยพูดถึงการที่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันยากใช่ไหม มันไม่มีทางที่เราจะทำเวอร์ชันเดียวเสร็จออกมา มันจะถูกต้องเป๊ะตรงตาม need ของ user จริงๆได้ หรือว่าใช้งานได้ง่ายจริงๆตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่เราออกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันใช้งานยากหรือว่าไม่ตรงตาม need ของ user สิ่งที่เกิดคือ user ก็ไม่ใช้มันใช่ไหมกลายเป็นการลงทุนสร้างซอฟต์แวร์อะไรต่างๆของเราเนี่ยมันเสียเปล่า ทีนี้สิ่งที่มันเกิดตามมาก็คือว่ามันก็มักจะมี common misunderstanding ที่คนมักจะเข้าใจผิด คิดว่าคำว่า iteration หรือการทำซ้ำเนี่ยมันแปลว่าการออกเวอร์ชันใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับ หลายๆองค์กรเนี่ยมักจะมีแบบมีทีม dev เนาะ องค์กรที่เขามีเงินนิดนึงเนี่ยก็จะมีกับทีม dev ภายใน มีการทำ agile process เพื่อออกเวอร์ชันใหม่อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ อาจจะมี UX ภายในองค์กรด้วย แล้วก็มีทีม dev ทีม พี โอ พี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับเขาคอยผลิตซอฟต์แวร์ออกเวอร์ชันใหม่เรื่อยๆ ก็เลยคิดว่าโอเค เนี่ยเรารอดแล้ว เรามี iteration เพราะว่าเรามีการออกเวอร์ชันใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดที่ผมแบบเจอบ่อยมากๆนะครับ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวผมเนาะ ถ้าเกิดคนอื่นไม่ได้เจอแบบผมอะไรเงี้ย ก็ลองแชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอมาให้ฟังกันหน่อยได้นะครับ อาจจะพิมพ์ในคอมเมนต์หรือว่าเอ่อมา message หามาทางเพจ Puxod อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องเนี้ยไอ้ที่บอกว่า common misunderstanding ที่คนมักจะเข้าใจผิดบ่อย แล้วมันส่งผลทำให้ซอฟต์แวร์ที่มันออกมาก็ยังมีปัญหาอยู่ดี ไม่ได้ใช้งานง่ายหรือไม่ได้ตรงกับ user need อ้าวทำไมล่ะ ก็ถ้าเราทำ Agile หรือเรามีการออกเวอร์ชันใหม่อยู่เรื่อยๆ มันก็แปลว่าเราก็ควรน่าจะออกของที่มันตรงกับ user มากขึ้น แก้ปัญหาที่ตอนแรกพูดไปก็คือว่าใช้งานยากหรือว่าไม่ตรงกับ user need ได้ ไม่ใช่เหรอครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราลองมาดูนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยคือการออกเวอร์ชันใหม่เรื่อยๆ ไม่ได้แปลว่าของใหม่ที่มันออกมามันจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีการรับ feedback จาก user จริงๆ กลับมาพัฒนา product ของเรานะครับ หลายๆครั้งเนี่ยสิ่งที่มันเกิดคือหลายๆองค์กรมองว่าการออกเวอร์ชันใหม่ คือการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ไปเรื่อยๆ การทำ Agile คือการที่เฮ้ยเราจะได้ออกซอฟต์แวร์ได้เร็วขึ้น ทยอยออกฟีเจอร์มากขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จของซอฟต์แวร์วัดจากปริมาณฟีเจอร์ที่เรามี ยิ่งเรามีฟีเจอร์เยอะเท่าไหร่ ซอฟต์แวร์เราก็ยิ่งชนะคู่แข่งได้มากขึ้นเท่านั้น จะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่า อันนี้เป็น mindset ที่มองไปยังการชนะคู่แข่งใช่ไหมมองไปยังธุรกิจ มองไปยังการทำ marketing หรือว่าทำให้เราดูมีอะไรมากกว่าคู่แข่งทำให้ดึงดูดให้คนสนใจเราใช่ไหมเพราะอุ้ยเนี่ยแอปเรามี สามสิบห้า ฟีเจอร์นะคู่แข่งเรามีแค่ ยี่สิบสอง เองดังนั้น เราดูให้อะไร user มากกว่าใช่ไหมครับมันคือการโฟกัสไปยังสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทางธุรกิจทางบริษัท แต่ไม่ได้โฟกัสไปยัง user ที่แท้จริงนะครับอันนี้อันตรายมากเลย เพราะว่าพอหลาย ๆ ครั้งเนี่ยองค์กรที่โฟกัสไปยังการออกฟีเจอร์ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคำถามที่ผมมักจะถามตลอดเลยคือ แล้วไอ้ฟีเจอร์ใหม่ ๆ เหล่านี้มันมาจากไหนนะครับถ้าบางองค์กรที่ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันเกิดจากการรับ feedback หรือมันเกิดจากการที่มันมีคนมา complain มีนู่นมีนี่เข้ามา ก็เลยต้องรีบออกฟีเจอร์ใหม่เพื่อแก้ปัญหาฟีเจอร์เก่า อันนี้โอเคนะ อันนี้ดีนะครับ แต่ที่มักจะเจอคือมันไม่ได้เป็นแบบนี้ พอ track ไปเรื่อยๆว่าไอ้ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยมันมาจากไหนมาจากไหน มันมักจะมาจากคนบางคนในองค์กร อันนี้กระซิบกันนะ รู้กันสำหรับผมและผู้ฟังนะครับ แต่ถ้าเกิดผู้ฟังคนไหนที่เป็นคนบางคนในองค์กรนั้นก็เอออย่าเพิ่งโกรธนะครับ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คือพอมันกลายเป็นว่าฟีเจอร์เหล่านี้มันมาจากคนบางคนในองค์กร ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นคนที่อยู่เบื้องบนเนาะที่มีอำนาจในการสั่งอะไรเงี้ย ความน่ากลัวคือไอไอเดียที่มันลอยเข้ามาเนี่ย มันมีโอกาสที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า cloud our judgment หรือภาษาไทยเรียกว่าอะไรเดียเรียกว่ามันทำให้เราหน้ามืดตามัว อยากจะได้ฟีเจอร์นั้น เพราะว่าผมเคยไปเรียนคลาส coaching แล้วเอออาจารย์ที่สอนเนี่ยเขาพูดประโยคนึงซึ่งมันมันจริงมาก ๆ เลย เขาบอกว่า the best idea in the world is my idea นะครับหรือไอเดียที่ดีที่สุดในโลกคือไอเดียตัวฉันเองเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดไอเดียบางอย่างออกได้ มันจะทำให้เรายึดติดกับไอเดียนั้นมาก แล้วเราจะรักในไอเดียแล้วจะตื่นเต้นกับมัน มีโอกาสสูงมากที่เราจะไม่มองอย่างอื่นอีกเลย นอกจากไอเดียนั้น ทีเนี้ยมันก็กลับไป frame ที่ตอนแรกบอกใช่ไหม การที่โฟกัสเพียงแค่ไอเดียเนี้ยมันคือการที่เราไม่ได้มอง user แต่มองที่ไอเดียเราเอง เรารักในไอเดียเรามากกว่า user หรือ customer ของเรา มันก็เป็นการที่ทำให้เราผิวเผินเนี่ยเหมือนกับเรามองว่าเฮ้ยเรามีการออกเวอร์ชันใหม่นะอะไรเงี้ยเรากำลังออกเวอร์ชันฟีเจอร์พวกเนี้ยเพื่อ user ของเรา แต่เคยไปถาม user สักคำหรือยังว่า อันนี้มันเป็นสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่ user ต้องการจริงหรือเปล่า หรือมีการไปทำ research เพื่อทำความเข้าใจว่านี้จริงๆของ user คืออะไรหรือยังนะครับ เพราะถ้ายังไม่ทำเนี่ยไอเดียต่างๆเหล่านี้มีโอกาสผิดเสมอ และมันจะน่ากลัวเข้าไปอีก เพราะว่ามันจะกลายเป็นการที่เราเอาไปทุ่มทุนกับสิ่งที่มันไม่ได้ถูกต้องตรงกับที่ user ต้องการจริงๆไง พอไปทุ่มกับสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องไม่ได้ถูกตรงตามที่ user ต้องการหรือแก้ปัญหาให้ user ได้ user ก็ไม่ใช้ พอ user ไม่ใช้ก็กลายเป็นซอฟต์แวร์หรือ product ที่สร้างขึ้นมา เพื่อสนอง need ตัวเราเองไม่ได้สนอง need ให้ user นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ส่วนตัวผมเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วผมว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้วงการซอฟต์แวร์วงการ Digital Product Development ในบ้านเราเนี่ยมันมันยังสร้างของออกมาไม่ได้ตรงตาม user need ที่แท้จริงเพียงพอ หรือว่าไม่ได้สร้างของออกมาแล้วมันใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสกับการแก้ปัญหาให้ user แต่เราโฟกัสกับการออกฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค ถ้าเราอยากจะสร้างของเพื่อแก้ปัญหา user ก็ต้องมี process การไปรับ feedback จาก user ใช่ไหมครับ อันนี้ขอ refer กลับไปยังตอนเก่าๆ ที่พูดเรื่องพวก design thinking อะเนาะ พวก process การทำ design thinking design process คือการที่เราจะต้องมีการไป understand create test ใช่ไหมไป test หรือไป understand ไปเรียนรู้จาก user กลับมาก่อนที่เราจะเกิดการ create ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่า create ทุกอย่าง based on สิ่งที่เราคิดในหัวนะครับ แล้วก็เวลาที่เราคิดอะไรบางอย่างออกมา ต้องมีการไป test ด้วย ไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บสร้างปั๊บ พอสร้างปั๊บมีโอกาสผิดสูงนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยที่มันทำให้การที่เราเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปในแอปพลิเคชันในตัว Product เราเยอะๆเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหามากขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งเนี่ยคืออะไร คือการที่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยมักจะมองซอฟต์แวร์เหมือนเป็น physical product เหมือนเป็นฮาร์ดแวร์เนาะเหมือนกับการอ่ะเราขายของขายอะไรดีขายเสื้อใช่ไหมเวลาที่เราขายเสื้อเนี่ยเราแถมของให้ลูกค้าเราลูกค้าชอบใช่ไหมครับอ่ะสมมติเอ้ยเดี๋ยวพี่แถมถุงเท้าให้คู่หนึ่งนะจ๊ะเอ้ยเดี๋ยวคุณซื้อเสื้อเนี่ยเดี๋ยวผมแถมอ่ะกล่องของขวัญห่อฟรีด้วยนะมีกระดาษของขวัญให้เลือกได้ด้วยฟรีทุกอย่างฟรีเนี่ยยิ่งแถมเยอะคนยิ่งชอบสำหรับ physical product แต่พอมันกลายเป็น digital product เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับยิ่งเรามีฟีเจอร์มีอะไรมากขึ้นเท่าไหร่แล้วฟีเจอร์เหล่านั้นนะไม่ได้เป็นสิ่งที่ user ของเราต้องการจริงๆมันแปลว่าเรากำลังเพิ่ม complexity หรือความซับซ้อนเข้าไปในตัว Product ของเราใช่ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำว่าความซับซ้อนสิ่งที่ตามมาก็คือ usability problem หรือปัญหาการใช้งานยากนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่คู่กันเลยยิ่งเราซับซ้อนเท่าไหร่ความใช้งานยากจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องมีคนที่เก่งมากๆในการมาช่วยแก้ปัญหาความซับซ้อนตรงนี้เพื่อทำให้มันใช้งานได้ง่ายนะครับแต่มันก็ไม่เสมอไปเนาะคือถ้าเราเพิ่มฟีเจอร์แบบอยากยัดอะไรยัดเข้าไปมั่วซั่วเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมว่าเอาดีไซเนอร์ที่เป็น lead UX designer จาก Google หรือจาก Apple มาช่วยแก้ก็มีโอกาสแก้ไม่ได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะการแก้ปัญหาทำให้ของมันใช้งานง่ายมันไม่ง่ายมันยากนะครับลองคิดถึงประสบการณ์การใช้งานแอปพลิเคชันในมือถือเราเองก็ได้ฮะ พอจะนึกถึงแอปบางแอปออกไหมครับที่ เวลาที่เรากดเข้าหน้าแรกเนี่ย เจอหน้าแรกปุ๊บเราแบบรีบกดไปแท็บอื่นหรือเมนูอื่นทันทีแล้วเราไม่แม้กระทั่งไปแตะไปยุ่งกับหน้าแรกเลยเพราะว่าหน้าแรกมันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปช้อปปิ้งหลายที่แอปแชทแอปธนาคารต่างก็มักจะมีเรื่องพวกนี้เสมอเนาะมีหน้าที่เราแบบเห็นปุ๊บแล้วเราไม่อยากยุ่งกับมันเลยเรารีบเปลี่ยนไปหรือพุ่งไปที่อื่นทันทีเพราะอะไรเพราะหน้านั้นมันมีของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราไง นี่คือ pattern ของการที่พยายามเพิ่มฟีเจอร์มากเกินไป แล้วฟีเจอร์เหล่านั้นไม่ได้มาจากการไปฟังลูกค้าฟัง user จริงๆ หรือว่าเป็น feedback ที่ได้จากการไปทำ research จริงๆ แต่เป็นฟีเจอร์ที่มาจากไอเดียของคนบางคนในองค์กรนะครับมันก็จะกลายเป็นของแบบนี้ของที่เยอะมากเกินเหตุซะจน user ไม่ใช้งานหรือใช้งานไม่ได้นะครับถ้ามันยัง อยู่แค่หน้าแรกหน้าเดียวหรืออยู่แค่บางจุดในแอปเนี่ยมันก็ยังโอเค user หลายๆคนก็ยังพอทนใช้เนาะเพราะว่ามันมีฟีเจอร์อื่นๆบางอย่างที่เขาใช้งานเพราะมันมีประโยชน์กับตัวเขาใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเริ่มเพิ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยถึงจุดหนึ่งเนี่ย user จะเลิกใช้จะไม่ทนแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยู่ใน industry ที่มีคู่แข่งเยอะมากนะครับเช่นพวก e-commerce shopping อะไรต่างๆนานาเงี้ยมันมีคู่แข่งเยอะโอกาสที่ user จะไม่ทนหนีไปใช้คู่แข่งทันทีเนี่ยมันสูงแล้วมันทำได้ง่ายด้วยในยุคนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าการเปลี่ยนไปใช้คู่แข่งเนี่ยอาจจะเป็นแค่การแบบอ่ะกด delete แอปเดิมทิ้งแล้วก็กดโหลดแอปใหม่จาก App Store Play Store มาลงแค่นี้แล้วก็เริ่มใช้คู่แข่งได้แล้วเงี้ยนะครับดังนั้นทุกวันนี้ถ้าเราไม่แบบสนใจ user จริงๆไม่ไปฟังจาก user จริงๆไม่ไป research ทำความเข้าใจจาก user จริงๆ user ทิ้งเราแน่นอนนะครับและการที่เราคิดไอเดียเองแล้วรักในไอเดียเรามากจัดๆแล้วแต่ละ iteration หรือ sprint ที่เราออกเวอร์ชันใหม่ซอฟต์แวร์เราเนี่ย มันเป็นแค่การเข็นไอเดียเหล่านี้ออกมาสู่ตลาด อันนี้อันตรายมากๆนะครับต้องระวังเพราะว่าถ้ามองจากผิวเผินเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำลังอุ้ยเรามี iteration ใช่ไหมเรากำลังทำให้ซอฟต์แวร์เราดีขึ้นกำลังเสิร์ฟ user เราอยู่ user เราอยู่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เสิร์ฟแต่มันให้ผลทางตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำมันกำลัง backfire กลับมาหาเราเองหรือทำลายตัว product เราเองนะครับ ซึ่งถ้าจะสรุป Ep นี้นะครับก็คำว่า iteration ต้องระวังเนาะการแค่บอกว่าบริษัทเราทำ agile หรือมีการออกเวอร์ชันใหม่ๆอยู่เรื่อยๆไม่ได้แปลว่าเรามี iteration แล้วนะครับ iteration คำแปลของ iteration คือการทำซ้ำนะครับไม่ใช่ทำของเพิ่มนะครับทำซ้ำซ้ำยังไงล่ะการซ้ำต้องมาจากการไปเก็บ customer หรือ user feedback ทำของออกมาไปฟังเขาไป research จากเขาไปดู log call center ก็ได้เขาบ่นอะไรมาไปดูคำด่าเขาในโซเชียลมีเดียก็ได้นะครับแล้ววิเคราะห์ว่าปัญหาตอนนี้มันมีอะไรทำซ้ำคือการทำเพื่อแก้ปัญหาที่มันมีอยู่เพื่อที่ Product ของเราจะได้เสิร์ฟลูกค้าหรือ Customer ของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่าไอเดียฉัน ฉันรู้จัก user ดีนี่แหละคือสิ่งที่ user ต้องการนะครับ ความคิดแบบนี้ มีโอกาสทำให้เกิดการพังทลายได้สูงมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปแทบจะทุก อี พี นะครับ user need เป็นเรื่องที่ยากมาก จะเข้าใจ user need ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อย่ายึดติด อย่าคิดว่าเราเข้าใจ need user ได้ เพราะว่า user need มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอได้ตลอดเวลากลุ่ม user แต่ละกลุ่มก็มี need ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นจากการที่อย่าไปเชื่อตัวเราเองให้มากนะครับ เชื่อ user ดีกว่าทำของทุกอย่างมามีเพื่อไปเก็บ feedback กลับมา แล้ว feedback จากการที่เขาลองใช้จริงๆเนี่ยมันจะเป็น feedback ที่ตรงที่สุดนะครับ อี พี นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ